CR67050.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนถนน 1173 นะ บ้านหนองหล่มนะตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะเพื่อไปดูที่ดินนะฮะ3ไร่2งาน50ตารางวานะติดถนน2ด้านเลยทีเดียวนะมีไฟฟ้านะครับ ก็เฉลี่ยไร่ละ1,500,000 บาทนะฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าซอย 11 คือซอยตรงนี้นะครับ ไปประมาณ 1.4 กิโลเมตรนะฮะ เห็นว่าซ้ายขวาก็จะมีชุมชนนะฮะ ก็ถนนเส้นนี้น่าจะข้างหน้าก็จะเป็นบ้านจัดสรรทั้งหมดนะลูกค้านะเพื่อรองรับการขยายการเจริญเติบโตของตัวเมืองเชียงรายนะและที่สำคัญนะที่ดินแปลงนี้นะใกล้สถานีรถไฟสาขาเชียงรายนะ ประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ สะดวกสบายนะครับการคมนาคมขนส่งนะครับลูกค้า ก็การเดินทางก็ใช้ถนนชร1173นะศรีเวียงแม่เรียบนะครับ โดยแปลงนี้ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับลูกค้านะประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ตรงไปอีกเลยประมาณ 1.4 กิโลเมตรนะฮะ ที่ดินบริเวณดังกล่าวแถวนี้เฉลี่ยไร่ละ 1,800,000 บาทเท่านั้นนะฮะลูกค้าทั้งหมดเลยนะฮะทั้งผืนเลยทั้งซ้ายขวานะ รู้สึกว่าบ้านจัดสรรนี่จะขึ้นเติบโตมาเรื่อยๆเลยครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะ เส้นสุดถนนคอนกรีตนะก็จะเป็นทางการเกษตรนะประมาณ 300 เมตรนะฮะก็จะถึงที่ดินแปลงนะ จะเห็นได้ว่าการรองรับการขยายตัวของตัวเมืองเชียงรายนะฮะ จะผุดขึ้นบ้านจัดสรร ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเฉลี่ยหลังนี้ประมาณ 3.5 ล้านนะครับลูกค้านะฮะ ก็ราคาแรงเลยทีเดียวนะลูกค้า ที่ดินของเราอยู่ด้านตรงไปเรื่อยๆอีก300 เมตรที่สุดคอนกรีตตรงนี้ที่เป็นทางการเกษตรนะครับ อยู่บ้านหนองหล่มนะฮะตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นที่ดินติดถนนด้านนี้1ด้านแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นถนนการเกษตรเหมือนกันนะครับลูกค้านะฮะ การเดินทางสะดวกสบายนะไม่ไกลจากชุมชนนะครับผม เหมาะมากสำหรับทำโคกหนองนาแล้วก็ทำแบ่งพื้นที่จัดสรรเป็นล็อกขายนะครับ ก็บริเวณซ้ายขวาก็จะเป็น ที่ของชาวบ้านนะทำการเกษตรทำโคกหนองนานะครับ แปลงนี้ไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยประมาณ 4.4 กิโลเมตรนะฮะ โรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรประมาณ 7 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใกล้ตัวเมืองเชียงรายประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะฮะ สนามบินก็ประมาณ 14 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ใครกำลังมองหาที่ดินเปล่าสำหรับทำจัดสรรทำบ้านสวนโคกหนองนานะฮะก็มาดูแปลงนี้ได้นะครับ ใกล้โรงเรียนอนุบาลเวียงชัยนะครับใกล้สถานีรถไฟของเชียงรายนะครับ มีไฟฟ้านะครับ ส่วนน้ำประปาแล้วก็ อินเทอร์เน็ตยังมาไม่ถึงลูกค้าต้องเจาะน้ำบาดาลเองนะครับ ทางเส้นนี้อาจจะถนนอาจจะแคบนิดนึงฮะแต่มีอีกด้านหนึ่งนะถนนจะกว้างกว่านี้นะครับผมแต่ด้านนั้นจะไม่มีไฟฟ้านะฮะ เราจะมาดูตรงที่ไฟฟ้าด้านนี้เลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับที่ดินของเราก็จะอยู่ประมาณทางซ้ายมือนะอีกประมาณ100 กว่าเมตรไปถึงที่ดินที่เราจะขายนะฮะด้านหน้านี้จะเป็น ถนนเส้นนี้แล้วก็ติดลำเหมืองหรือถนนคันชลประทานนะครับ ก็3 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวาเฉลี่ยไร่ละ 1,500,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ก็ไม่แบ่งขายนะโฉนดเอกสารโฉนดใบเดียวนะฮะ ครับที่ดินของเราอยู่ตรงซ้ายมือถึงแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เรามาถึงตรงแปลงที่ดินที่จะขายนะเอกสารโฉนด1ใบ1แปลงนะ3 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวาเฉลี่ยไร่ละ 1,500,000 บาทนะครับ ก็ขายยกแปลงตามโฉนดนะครับไม่ขายแบ่งขายนะครับผม หน้ากว้างประมาณ36 เมตรนะฮะ แล้วก็ส่วนลึกอยู่ประมาณ188 เมตรด้วยกันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นถนนทางการเกษตรอนาปัจจุบันอนาคตนะฮะ ก็จะเป็นทำถนนคอนกรีตลาดเทต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ จะเห็นว่าดังซ้ายและขวานะก็จะเป็นบ้านชุมชนเป็นโคกหนองนาเป็นบ้านสวนของชาวบ้านนะ ที่เริ่มขยายตัวรองรับการขยายตัวจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ ก็มาอาศัยอยู่ที่ เป็นบ้าน โคกหนองนาเลยทีเดียวฮะจะเห็นว่าเนี่ยจะมีบ้านจัดสรรอยู่ด้านหน้าที่ตรงที่เราผ่านมาไม่ไกลเลยทีเดียวนะครับ 1,500,000 บาทฮะต่อไร่ราคาเฉลี่ยนะครับมีจำนวนทั้งหมด3 ไร่ 2 งานนะฮะ ก็ประมาณ7 ล้านกว่าบาทนะลูกค้านะฮะ ประมาณ4 ล้านกว่าบาท 4,500,000 บาทนะฮะ ครับเป็นที่ดินที่ด้านหน้าติดถนนคันชลประทานนะครับแล้วก็ ที่ดินตอนนี้กำลังไถเพื่อเตรียมการเพาะปลูกนะฮะ น่าจะปลูกพืชมันสำปะหลังนะลูกค้านะฮะหรือข้าวโพดนะครับ ที่ดินของเรานี่กว้างเลยทีเดียวนะครับ สุดแปลงก็จะเป็นถนนการเกษตรอีกแปลงหนึ่งนะแต่ถนนทางสุดแปลงนี้รถยนต์สวนกันได้สบายเลยนะครับ ลูกค้าจะมาทางด้านท้ายแปลงหรือหัวแปลงได้หมดนะฮะการเดินทางก็ เข้าออกได้ทางรถกระบะรถเก๋งนะฮะไม่ไกลจากถนนสายหลัก 1.4 กิโลเมตรเท่านั้นนะจากถนนสายหลักชร1173นะฮะศรีเวียงแม่เลียบนะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากสถานีรถไฟเชียงรายนะที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ประมาณ3 กิโลเมตรนะฮะ นี่คือส่วนของที่เป็นที่ดินที่จะขายนะ จะเห็นลักษณะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเลยนะครับ ด้านหลังจะกว้างอยู่ 36 เมตรนะฮะ ในส่วนนี้ความลึกก็อยู่ที่ 188 เมตรนะครับ เหมาะมาทำบ้านเป็นล็อกเป็นบ้านจัดสรรขายหรือ ทำเป็นโคกหนองนานะฮะได้หมดเลยทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะลูกค้า เห็นได้ว่านะภาพมุมสูงนะบรรยากาศด้านซ้ายและขวานะก็จะเป็นบ้านสวนของชาวบ้านที่ปลูกต้น ผลไม้นะเพื่อเศรษฐกิจไว้เลี้ยงสำหรับ บั้นปลายชีวิตนะครับมีบ้านด้วยหนึ่งหลังนะฮะ ก็แปลงนี้อยู่ใจกลางระหว่างสองบ้านเลยทีเดียวนะครับ เหมาะมากครับสำหรับบ้านทำบ้านจัดสรรทำบ้านโคกหนองนานะฮะได้หมดนะครับ ก็น้ำประปาไม่มีนะครับลูกค้าต้องเจาะน้ำบาดาลเองนะครับไฟฟ้ามีให้นะครับถนนยังเป็นถนนการเกษตรนะฮะ ถนนรถยนต์สวนกันได้สบายอีกหนึ่งด้านก็แคบนิดนึงนะลูกค้านะฮะอีกด้านหนึ่งก็ประมาณ 5 เมตรนะครับ แปลงนี้ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ 7 กิโลเมตรฮะแล้วก็ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ลักษณะรูปโฉนดก็จะเป็นแปลงยาวๆดังต่อไปนี้นะฮะ ก็ใครที่กำลังมองหาที่ดินใกล้ตัวเมืองเชียงรายใกล้ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยหรือใกล้สถานีรถไฟเชียงรายนะครับก็สามารถมาดูแปลงนี้ได้นะครับ รูปแบบแปลงสวยเลยทีเดียวเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเลยนะติดถนน2ด้านด้วยกันนะฮะ ลูกค้าสามารถเลือกเข้าด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะฮะถนนด้านหน้าก็จะกว้างหน่อยนะครับ เอกสารโฉนดนะครับพร้อมโอนทันทีนะครับผม ก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับสำหรับแปลงนี้นะ3ไร่2งาน52ตารางวานะครับ เฉลี่ยไร่ละ 1,500,000 บาท เอกสารสิทธิโฉนดพร้อมโอนทันทีนะครับ ติดถนนสาธารณะ2ด้านด้วยกันนะครับ มีไฟฟ้านะฮะ ใกล้ชุมชนใกล้แหล่ง บ้านจัดสรรหรือพื้นที่จัดสรรทั่วไปนะฮะ ก็ไม่ไกลจากถนนสายหลักฮะ 1.4 กิโลเมตรเท่านั้นจากถนนสายหลักชร1173นะฮะศรีเวียงแม่เลียบนะครับ อยู่บ้านหนองหล่มนะครับตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ ไม่ไกลจากตลาดสดบ้านได้ไม่ไกลจากตลาดสดศรีเวียงนะฮะแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรนะเดินทางสะดวกไปมานะครับ ก็ฝากแปลงนี้ด้วยนะครับลูกค้านะ ก็ฝากทิ้งท้ายด้วยกับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะได้มีอสังหาริมทรัพย์อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ต้องการให้ทีมงานเชียงรายขายที่ดินนะโปรโมทเพจหรือโปรโมททรัพย์สินของท่านนะก็ติดต่อมาทางได้นะที่เบอร์โทร 0882590477 หรือ Line ID ฟองหอมนะ FONGHOM นะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง Line ทั้งเบอร์โทรสามารถติดต่อกันได้ทีเดียวนะครับ ขออนุญาตแปลงนี้ไม่ปักหมุดให้นะฮะให้ลูกค้านะมีอะไรก็ติดต่อสอบถามทางไลน์ทางเพจได้นะครับว่าเพื่อป้องกัน ผลประโยชน์ของทีมงานฮะหรือก็ ผลประโยชน์ของเพจนะที่ทำการรีวิวครั้งนี้นะครับลูกค้านะฮะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการ รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ